รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามบรมราธิราชบรมนาถบพิตร
เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 14 พฤศจิกายน 2559 ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สนิท เหลืองบุตรนาค อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เป็นประธานพิธีราชภัฏรวมใจ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงาน เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา พร้อมใจกันสวมชุดสีดำและขาว ร่วมกิจกรรมกว่า 5,000 คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สนิท เหลืองบุตรนาค อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวราชภัฏอย่างหาที่สุดมิได้ แต่ครั้งปีพุทธศักราช 2534 วิทยาลัยครู 36 แห่งทั่วประเทศ ได้ขอพระราชทานนามของสถาบัน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนาม ราชภัฏเพื่อใช้แทนชื่อวิทยาลัยครู เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 ใช่แต่เพียงเท่านั้น ล่วงถึงวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2538 ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ ให้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำสถาบันเป็นการเฉพาะ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ในการนี้ผู้ร่วมพิธีได้จุดเทียน ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงตามรอยพระราชา และเพลงต้นไม้ของพ่อ โดยมีการแปรขบวนเป็นรูปหัวใจ ด้านข้างแปลอักษร มรพ.เลย และด้านหน้าแปลอักษรข้อความว่าคนของพระราชา
ราชา ถึงมีเหงื่อไหล ทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี ให้พระราชา เด็กดีของพระราชา ตั้งใจศึกษา บรมจักริน สยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระบริบาล คนบุญพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุข สามขอ บันดาล ประสงค์ใด ประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดัง วังวฤหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย